ออกไปสวนนาะพี่น้องไปฮดไปเบิร์กพักที่สวนท่าตายเบิร์กเดบวจักปักอยู่สวนทีไอยปลูกไว้เนอาองมักผิด่ว่ายัางเดือแต่ความแห้งบ่าจาก่ะอาศิบอดพโอบอบีเก่งอันนี้พี่น้องครับโหลดลงจนรักมันถอนเนาะหัว แต่ว่าคือเสียงเสียงก็คว่าเปนแปลจริงรักร่อนรัรักบนี่เสริมรักตเสมันอันนี้เนาะมันอ่อนมองนี่ นี่พี่น้องเพิร์นแปลงใหมาอุ้ยพอเห็นคนอยู่ครั้งดนเขาคว่าเห็นคนอยู่ครั้งดนึ่คนไปยืนถ่ายคลิปเซยขออภัยเด้อโอ้ยเพิ่นแปลงขัวพี่นอ้องอ่าอยู่ขัวบา้านเฮาหน้กมันเลิกเนาะพี่น้องหนักม,มันเลิกแต่ที่นี่เฮา,ามัน เทาได้ต่อไม้อะนะมันก็เลยเหตุให้มันคว่ำแนน,ม,นมันกะมันกะสีโบนแนนปนไ้ยเพราะว่ามันหนักมันเลอกมันกะเหตุอยากแน่พี่น้องคว่ำเลอกของแม่น้ำเชตินี่กัประมาณอยู่ซิปสี่หาซิบหกเมตรเนาะพี่น้องทาทาหนา้าฝนนะกัสิประมาณอยู่ล็อกเป็นสาเมตรผนวกข้างหน,นาดเต็มฝั่งความเลอก อันนี้มันเป็นหนาแรงเนาะมันก็ควมเลิกกัสีประมาานี่แหละพี่นนองสีปลายเม็ดแล้วแต่มองเลิกมองตื่นแต่ว่าท,าทาั้งขามองนี่ค่ะมันเป็นทั้ง่าหนามขนขางที่สีเลิกแน่ซากรุงเทปเป็นหนามอะไรบ้าวกาุงเทป <c oughs> อยู่แต่นในเมืองกรุง สาวเ<ห>มืองก,ร,กนนรุงเพิ่งมา,นนาได้ตัวสิไปไทยสาวเมืองกรุงนัน่งได้เหมได้รายเดือนสปีได้เงินเดือนก่อนพี่น้องเอ้ยมาถ่ายคลิปบังว่าอยากได้เงินคารถไปไทยเป็นตากล้องให้ยีปไหม่ก็บอบบี้เ <c oughs> พราะอะไรมีคารถไปไทยเพห็นว่า <c oughs> อะไรส้มซักมันสิไปใส่ได้ส้มซักลูกส้มซักส้มซักเมื่อไหมเงี้ยหมามั้ง ส้มสักส้มสักเมื่อไปลูกไปส้มสักเมื่อแม่เมื่อเมื่อเร็วเร็วเร็วเมื่อเมื่อเมื่อต้องไปเมื่อเมื่อลูกเมื่อไปเร็วเร็วเมื่อเร็วเร็ว่ามันไปเอามาดูน้ำเนี่ยอย่ามาอุปาก เดี๋ยวมันก็มื่อเองมันหลอกอ๋เก๋เติ้วยางพัวงนไใจ่นะสามสิบอาลดเอาดอกูนะเอาซา่อนะเอ๊ะซาผพันก็ไปก็ไข้าใจเด้อ ก็แอลคนดีๆเด้อ็นแห่งนักสิงนัต้นละเอารักขึ้น่นูกหูกูสิไปเปิดหูเปิดตาส้อัก้อักขึ้นรดขึ้นรถขึ้นรถักสมอักบอกพ่อว่ากูสิไลนเมื่อกูยันกูยันโดตำมัน สมศักดิ์สมศักดิ์เมื่อไงแม่บึ้งเมื่อเมื่อแล้วนี่เมื่อขึ้นรถชนะขึ้นรถลูกขึ้นรถไปุูมรถก้อนบวกัดออกมาลอยบ้านพันปีมันจีบโบไปน้ำเนาะมือนี้เป็นอย่างไรมันเกิดอะไรไปเนาะ <laughs> อหนีปัญไรค่ะต้นไม้าวามันฉีตื้อแล้วก็ปุ๊บแม่เจ้าป้เมารถคือมาหัวจากล์ฟเอะปีเดิมเนี่ยจมปา เนยนะโดยโดยโดเขาสิทธิ์เหยมอสมุนจักรก็เค่ยออกนอกบ้านจักเครือขั้งแรกเลยนี่ คอยครับบ่ท yeah. no. ่านในหอดออกปานคอยคอยครับใชถ่านน้อยๆได้ปะปะไปบอกให้อันน่ะสัคิ้งเปิดหํำพุดผักยี่นี่เป็นยูสวนเนาะพี่น้องตัวนี้เป็นบ้านพี่นุ่นบ่ได้ออกมาแต้โดนๆล่ะเห็นบ่สัคิ้งแล้วเห็ดอ่ะนะหัวตันเลยทงน่ะจักก็ล็ไป กอบ,บ่ได้เขาแล้วเล่าตันนะกั้ยาแล้วอันนี้ไปบอกให้เราเปิดน้ำไปบอกให้เราเปิดน้ำฮะสักทีก็เปิดน้ำให้น่สิคุณพักไะเดี๋ยวเราไปเปิดน้ำพ,พักเอาจะเป็นตากรก็คอยเสีดยสดคอดยหดเองตรงนี้ด,ดีปีนี้ตรงนี้ด,ดีกว่ อ,อ,อ้าวคือจะจอญุ่นโมเมนต์ป่ะเออจอญุ่นได้หาต่อถ่อมาโอต่อถ่อมาเดี๋ยวสิพาพ่อพี่น้องไปเบิร์นต้นพักที่ปลูกไว้พี่น้องที่ยาวตายบริเวณกระบาดจาัดโบได้ค่อยออกมาพี่น้องช่วงนี้หลังจากที่แบบว่าห้าวโบได้เที่ยวมาหลังจากที่เอื่อยปีใหม่ไปไถ่กับโบได้ค่อยเที่ยวมานะ ปลูกไว้มันก็เริ่มแห้งเดียวขอ้อนต้นอันนาบางหานแช่วงน้วพ้นแถวขอต้นกล้วยมาปลูกงัวเขาคั้วเขาเขาบ่อยค่อยออกมากินเบิดก็เลยแบบตายเบิดพักที่ปลูกไว้แต่สีไดผมพักลูกมอบกเคยออกมาหนอกก้เสื่อขังแหลขังแหล่ของว้าที่ออกมาปกติอยู่แต่ในบ้านติดเต็นบ่ถามมึงดูแตมันขีดจังไรด้ปกติอะมันจะอยู่แต่เพือนนะมือนี่ได้แต่มันขีดจังนั้นออกมาแะ้วปกติขีดก็จะคล้องกันนะ อยากบวยวินอยากบยวินอจะขำต้งไปั้ง่ทมันแห้ไั้งม่เห็นมัต้งไปตเนะบปาไปโลดแซ่ไปโลด เพิ่งเหแบบมือนกันแล้วเออเพิ่งขับรถขอ,<ม>อน้ำแซ่ซักพักเลยเปเบื้งน้าคว่ำแหงทางน้ำจำหนึ่งว่ามันสิเพาะเออดดไม่ไม่หันที่บ้าน้ำโค้งเข้าหอแห้งเติบเนาะพี่นอ้องอันนี้เป็นน้ำบาดาลที่ห่อจ้อไปบางส่วนบางส่วนหนาแรงหนาแรงปีที่แล้วเนาะพี่นอ้องนี่จ้อไหวแต่ว่าเข้าผูกเป็นสะคลองค่ะพี่น้องจ้อไหวแต่ว่าเพาบ่ได้๋ยคอยใสดอกนี่แต่คนที่ใสก็คือขอบขั้วอ่า เมียนองภูเขาเนาะเพราะว่าเ้าบ่ได้ออกมาอยู่นะพนนี่น้องแล้วเ้าก็จอดแล้วก็มีแต่เล่าน้องใส่เพราะว่าเพราะว่าเ้าบ่ได้ค่อยออกมาพี่น้องแต่ให้น้องใส่เพราะว่าเป็นตุ๊กตุ๊กอีกคนหนึ่นงใช่ไ,ไ,ไหมทำไมถึงจะคิดปลูกมันหัวเกล่ บางแฟนไห่แต่น้องว้าเนาะปลูกมันปลูกกดีงนะเออปลูกกระดีนะดอกบ่ได้กันโด่มึงเล่นเราบ้างเนาะรอมึงก่อนได้นะหัวใเห็่น่มีแด่ที่ชันีีและทาลั้วทั้งหมดเปิเิดเิดงบในการเห็หัวเบิดเป็นท่าไรพี่เนเห็หัวปลูกมันพกเจ้าปลูกมันบอกจากระสอมหัวดีเห็นหัวดีๆ Anh mấy yên môi sống thì nó thôi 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 tang nó thôi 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 ซวนยอมเย้ยก,กุกผิกมาขอชิโฮดออนนอไอ้น้อยด้านนี้ดาโฮดบันจังสือ ขันนายน้อยบ่โหดนี่มัอนอนีตายเบิดน้อยเราบ่โหดเด้อเมือนกันเะราหม่านกันตอนเ่านเมื่อนะตอนเ่านเมื่อยันะน,นเร่งเนานะนี่แดละเรากำลังเดือเอาบลาดุยู่ดิแบ,บบนั่นๆที่พี่น้องออกมาเพราะว่าขั้นเท่าสิ่ที่อ,ออกมาเลยเท่ากับเสียงเงินค่าควา

ต้นพริก้วนี่ต้นเพล้ก พักเรียบร้อยพี่น้องแ้วก็ะสิเมื่อหดหน่อยหนึ่งเนาะมันมันแหลกไรออกมาแบบมาจอบเบิ้งแหลวก็มาอันนี้เลยพี่น้องน้าด้วย

ประเทศเราเคยเห็นรถใหญ่ค it ่ะมาเหมือนกันรถก็เป็นที่ะเนาะเออที่ร้านร้อนๆเ่ไเขามาแวะซื้อน้ำเนาะพี่น้องซื้อน้ำเมื่อไหร่กินเนาะไหรแบบแขกคนมาเพื่อนพี่น้อง

เย็นเล้เอครึ่งซอยันก็ไอครึ่งสกันครึ่งตอนนี้นาดเยหน่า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 หน่สมือซ้ายด้วยอันนี้เนาะมันขัารถแบบว่าหได้อซ้นนะไม่รุนไม่รุนจะหอนวะ เขาจะกำลังแปลงเลยค่ะขย้อนเขาย่างยังอ่อนเนาะปีนี่แบบรัวโบน่นนได้ใหม่บร้ายโบเขาจะเราเห็ดเนาะตัเขาเห็ดแบบมันใหม่มันโเาาะนะสงสัยแล่วเขาก็เบิ้งใหม่ไมัอ่อนทีใหม เนาะแบบคาตาสีใหม่มเพิ่อนเกศเกบศมานม่จะร่ำแน,น่นอนไอเด้ใหม่ร่ำแน,น่อน,นอนนะเบื้งในที่ใหม่ต่ำแน,น่นอนนะแต่กับพ่อเลยเที่ยวสบายพี่น้องมีครัวห้ากันเที่ยวง่ายไปง่ายมากง่ายกับไข้ก็ห้าวขามเพื่ออยู่ขามเพื่อมันกันยาก ไปเจอไปทาสุกึ้นชอนโอ้โอนเะไปได้ที่ออดยอกได้ยูมันหิวมันกนันหนักคอยเอาแล้วก็จะแปลงก่อนหรอ แดนดิดอ่ะแดนไปสูบขึงเจอกันเราทุ่งกระแห่งก็ค้นอยู่แล้ว ซ้อมซ้อมซ้อมสกสะกอยคนสาสาได้นะสาแบบน้่น้ำคือห่วงมน้ำหมดว่นหมดว่นแล้วเ่าต้องห่วงมัน ใส่บ่หงนาะหัวเนา s. <S ะสิ่งขนาดเอ้ยมองการใส่รูปเนมอีเนาะแค่โค้งนะบอสเด็กสายบอสแล้วก็บอดกั ไปโทษทักเนาะโทษไปเบิ่งชวนโทษบบ <c oughs> รถบ,บอกผิดรถแช่มก็ได้ด้วบอกมาท่านอยากเก็บต <c oughs> โตไม่ใช่บ้านรเอานะไปหายไม่ทำการเด้อสับปีพังมาหายรับมาใหม่จบลจนะแล้วพี่น้องคลิปนี้เจอกันใหม่เด้อพี่น้องคลิปหน้าลาพอยพี่น้องไปก่อนบายบาย